ช่วงฮาสเตชั่นตอนไปอยู่กรุงเทพ
ไม่ดีเออ ลูกค้ามาจะได้เออ
เอ้ย ยังไม่ได้นอน จะสิบโมงเช้าโคตรง่วงเลย
ไหนพี่บอกพี่เลิกแล้วไง
เลิก
ตกลงนอนยังเนี่ย
ไม่นอนเนี่ยขับตั้งแต่ช่วงสงกรานต์น่ะนี่ยังไม่ได้พักเลย
โอ้โหถ้ายังไม่ได้พักต้องนี่เลย หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่นี่ มึงยื่นไปไหนเนี่ย
มันก็ต้องยื่นใส่กล้องเดี๋ยวพี่
ทำไมวะ
เอ้ายื่นใส่กล้องก็ได้ตังค์ยื่นไปหาพี่ได้ตังค์ไหม
จริงไหมเนี่ย
เชียบ
อีนี่ใครวะ
และนี่คือเจ้าของเสียงสดใสในรายการบริษัทฮาที่ทุกคนเฝ้ารอกันมานาน
พูดถึงพี่ยังไม่ได้นอนใช่ไหม
เออ
มีอะไรมาถามหน่อย
ถามมาถามมา
จังหวัดอะไรนอนสบายที่สุด
อยุธยา
ไม่ใช่
ลพบุรี
ไม่ใช่
สิงห์บุรี
ผิด
ชัยนาท
ผิด
ภูเก็ต
ยอมได้แล้ว
เฮ้ยกูไม่ใช่คนยอมคนเองจันทบุรีอะ
ไม่ใช่
จังหวัดอะไรวะ
เตียงใหม่เตียงใหม่
เออพี่เหน่งคะดิฉันว่าเราข้ามไปมุกต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
เออกูก็ว่าอย่างเขาอะไร ขอบใจมากนะ
เอาไปเลยพี่
เออ
เอาละค่ะคุณผู้ชมและในตอนต่อไปก็จะมีครอบครัวของน้องแพทพี่หนุ่ยนครพี่บอลแล้วก็พี่ตั๊กมานะคะ
เร็วๆสิพ่อเดี๋ยวก็ไปไม่ทันรถหรอกโอ้เอ้ย นี่เดี๋ยวรถมันออกแล้วจะไปยังไงก็ไปไม่ทันนะสิ
เดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มึงเล่นผิดหรือเปล่าเนี่ย
จะผิดยังไงจะมาส่งรูปมันไม่ทันนะ
ฉากนี้มึงไม่ได้เล่นเป็นผู้หญิงกูเล่น เออเล่นเล่นสักแก่เชียวไปไปเป็นเป็นลูกอ๋อเป็นลูกนั่ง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 เอาของวางเอาของวาง
แม่ระวังนะนั่ง
เออ
ทำไมอ่ะลูก
ตรงนี้ไม่น่าเชื่อจะมีสัมภเวสีอยู่
สัมภเวสี ใครอะเนี่ย
เฮ้ย เขาเรียกเจ้าที่เรียกสัมภเวสี เรียกซะไม่มีที่อยู่
พี่พี่ลุกให้พ่อฉันนั่งหน่อยดิ
เฮ้ยนี่ถิ่นฉันนะ
เอาเรานี่เร็วๆเนี่ยพ่อเขาอายุมากแล้ว หน้าตาเราก็ไม่ดีอย่าต้องถึงสันดานเราเลยไปเถอะ
ทำไมไปด่าพ่อแบบนั้นน่ะ
อืมด่ามึงนั่นแหละ
เอานั่งพ่อมึง
จะรีบไปไหนนักหนาล่ะเธอ
เอาไม่รีบได้ยังไงล่ะลูกเอ้ยเดี๋ยวก็ตกรถกันพอดี
จะไปตกรถอะไรล่ะแม่ รถนะไม่ใช่ต้นมะม่วง จะตกรถได้ยังไง
เองไม่ต้องช่วยช็อตหรอกลูกเดี๋ยวมุกนี้แม่ตกใจเองหมายความว่าขึ้นรถไม่ทันรถมันออกไปก่อน
เราก็ให้รถหยุดรอเราได้
เฮ้ยนี่ทำไมฉันเถียงแม่เหลือเกินเนี่ย
ไม่ได้เถียงแต่นี่อธิบายให้ฟัง
เอาขี้เถ้ายัดปากตั้งแต่เด็กๆก็ดีแล้ว
ไม่ทันแล้วของครีมเคอร์เมียเราก็ขายดีแล้วจะไปเกี่ยวกับอะไร
จะพูดเมื่อไหร่เนี่ย
พูดอะไรกัน
นี่แพท เมื่อไหร่จะหยุดเถียงแม่สักทีเนี่ยฮะ
เออ
ฮะกระโปรงกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
นี่เอาภูเงียบๆไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อภูไง
ขอให้คล้องกับแพท
อ่ะก็แพทภูเราจะตกใจอะไรอ่ะแม่
เออแม่
ไม่ไอ้ตกใจไม่ชื่อไม่ตกใจหรอกเล่นเป็นตัวอย่างนี้ด้วยไง
ตกลงใช่ใช่ไหมภู
พ่อรับได้ใช่ไหมอะ
ไอ้พ่อนู่นพ่ออยู่นู่นมึงเล่นผิดผิดผิดเพี้ยนแล้ว
ดูสิคะคุณผู้ชมน่าสงสารพี่หนุ่ยจริงๆนะคะดิ
เฮ้ยแพท แกจะไปเถียงคุณแม่ทำไมวะ
เฮ้ยแพทเถียงแม่ทำไมวะ
เราเล่นเป็นนักเลง
นั่งเลยแม่
เกือบไปแล้วไหมคะพี่ตั๊กไม่งั้นนะคะหัวบานแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ แล้วนักเลงอะไรเดินบิดไปบิดมา
อะไรฮะเป็นสังคังไง
เฮ้ยนี่น้องเป็นผู้หญิงนะพูดอะไรเงี้ย
ใช่พูดรับไม่ได้อะ
กูก็รับมึงไม่ได้ตอนนี้ แล้วขยันพูดจะไม่ต้องพูด
ปวดหัวแทนพี่หนุ่ยจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ย เออพากไปเรื่อยๆพากไปเรื่อยพากช่วยพี่ด้วยแล้วมันเล่นอะไรมาช่วยพากแก้ให้ด้วยเออ
เฮ้ยแพท
อะไร
ไปเถียงแม่ทำไมวะ
ทำไมอะพี่เพิ่ม
ฮะพี่เนี่ยเออก็คือพี่เองก็คือน้อง
แล้วยังไง
เข้าใจหรือเปล่า
อะไรเนี่ย ภูไม่ชอบนะ
เออ
แค่ทำทำภูแทนเถอะ
ไปนั่งที่ภู
มึงจะเลิกเป็นกระเทยไหม
พ่อพ่อก็รู้นี่ว่าภูเป็นแบบนี้พ่อก็รับได้ไม่ใช่เหรอ
พ่อบอกให้เลิก
พ่อใจเย็น
กูบอกให้เลิก
พ่อไม่ค่อยกลับบ้านพ่อกลับบ้านดึก
กูบอกให้มึงเลิก
พาภูไปทำเล็บ
มึงจะเลิกไม่เลิกเดี๋ยวกูตบหน้านะเดี๋ยวกูตบหน้านะ
เป็นเพราะมึงเนี่ยเป็นให้ลูกเห็นยังไง ไม่เป็นสิ
ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นผมเข้าหาเวลาไปตัดบ้างมึงอะ มานั่งนี่ลูกมานั่ง
ไม่ต้องเป็นห่วงนะแพท พี่เองเนี่ยรักการเรียนหนังสืออยู่แล้ว
พี่เพิ่ม
เข้าใจหรือเปล่าเออ
ไปนะพี่เพิ่มต้องได้วุฒิมานะ
เออ
แล้วจบมาแล้วต้องเป็นอบตนะ
อบต องค์การบริหารส่วนตำบล
ไม่ใช่อมทุกบาททุกสตังค์
อ๋อแต่ครูอยากเป็นอบต
อบตอมทุกบาททุกสตางค์เหรอลูก
มันมี
นะรถออกกี่โมงเนี่ย
เออนี่กูเพิ่งเข้ามาให้กูออกอีกแล้วเหรอ
เอ้าผู้โดยสารแน่นแล้วต้องออกสิ
เออ
อะไรลุง คุยกับลูกกับเต้าก่อนคุยกันซะรถใกล้ออกแล้ว
พ่อพ่อซะ
พ่อจ๋า ไม่อยากให้พ่อไปเลยอ่ะถ้าไปอ่ะพ่อต้องไปดีนะ ไปที่ชอบที่ชอบนะพ่อ
ร้องทำหิยังไม่ตาย
แม่ด้วย ตอนหลับตานะแม่แม่คิดถึงสิ่งดีๆไว้เขาจะได้ดึงแม่ขึ้นสวรรค์
แม่ทำชั่วไปเยอะ เว้น นี่พ่อกับแม่ยังไม่ได้ตายนะเนี่ยฮะไม่ได้ลาไปตายนะเนี่ย
โอ๊ยไม่อยากให้พ่อกับแม่ไม่อยากให้ใครไปเลยแล้วฉันจะทะเลาะกับใครอ่ะ
นี่มันแหม
ฉันจะอยู่ยังไง
เอ๊ะอีหนู ไปเถอะลูก
อีกนานไหมกว่ายัดเสร็จ
ไป
ชอบจังเลยไอ้ยัดของเนี่ย
เพลินๆเนี่ย
ไปตั้งใจเรียนลูกไปดีแล้วเพื่ออนาคต
ไม่เอาหรอกฉันคิดถึงทุกคนนะ
ไม่ต้องคิด เดี๋ยวเอ็งไปอยู่กรุงเทพเนี่ยนะเอ็งไปเห็นแสงสีเสียงเข้า ขี้ขานเอ็งจะลืมพ่อกับแม่
ใครจะไปกรุงเทพ
ก็เอ็งไงจะไปเรียนต่อกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
พวกเขาอาจจะทิ้งฉันไปกรุงเทพ
เอาอีหนูเอ็งไม่ได้ไปเรียนกรุงเทพเหรอ
ไม่ได้ไปจ้ะแล้วเราเป็นไรเสียงดังเนี่ย
ลุงตกใจ
เราเป็นอะไรเสียงดัง
ลุงตกใจเอาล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 ากันเลย
เสียงเสือ เสียงเสือ
อีหนู เดี๋ยวกระเป๋าขึ้นรถเลย
เออ
อันนั้นรีบขึ้นรถล่ะ
เดี๋ยวแล้วใครขับเนี่ย
ผมไงพี่
จากเชียงรายเนี่ยนะไปกรุงเทพเนี่ย อ๋อเดี๋ยวไปเปลี่ยนกาดที่นครสวรรค์ใช่ไหม
เฮ้ยขับคนเดียว เชื่อผมแน่ นี่ผมเพิ่งตีมาจากเทพ ขึ้นเลยนะ
จะรอดไหมเนี่ยกัดฟันจะแตกเลยเนี่ย
เอาเป็นว่าช่วงนี้ขอพักสักครู่และช่วงหน้ามาชมกันต่อกับความฮากับบริษัทฮาไม่จำกัดนะคะ